สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับมีคน บอกว่าอยากช่วยให้รีวิวให้หน่อยนะครับว่าฟิล์ม รอบคันเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งในรถแล้วก็นอกรถนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะดูหน้ารถก่อนนะครับ หน้ารถเนี่ยเราใช้ 40 นะครับ แล้วก็รอบคันเป็น 60นะสังเกตนะครับ 40 ด้านหน้า เป็นไงครับ มืดนะ อันนี้ผมรีวิวตอนเย็นๆนะตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบๆ6 โมงนะครับ ก็เริ่มมืดแล้ว นะครับจะสังเกตว่า มองไม่เห็นข้างในเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยดูนี่นี่60นะอันนี้40เห็นไหมแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่า ควรที่จะไปติด มืดมากผมบอกไม่ จำเป็นนะ สำหรับมือใหม่หัดขับผมว่าแนะนำให้ติด40พอนะ เพราะว่าถ้าติด60อะไรขึ้นไปเนี่ยมันจะมืดเกินไปนะ เพราะรถเนี่ยมันไม่ได้ร้อน แบบนานขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราเอารถตากแดดเนี่ยแล้วอากาศมันร้อนในรถเนี่ย เปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้วเพราะว่าแอร์มันเย็นมากๆหนาว ด้านข้างนะครับ60เป็นไงครับมืดสนิทเลย นะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ สะท้อน เลยครับพูดง่ายๆเป็นครับไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นคนอยู่ข้างในเลย นี่คือ60นะครับคิดดูถ้าไปติด80มืดขนาดไหนนะสำหรับมือใหม่นะ บางคนอาจจะชอบ80ก็ได้แต่สำหรับผมก็ชอบแค่นี้ นะครับ นี่มีด้านท้ายนะครับ เนี่ยด้านท้ายหน่อยสวยๆนะครับ หลังก็60นะครับเนี่ยมืดตึ๊บเลย นะครับ พอมองจากด้านข้างนะครับ อาจจะมองเห็นข้างหน้านิดนึงนะเพราะข้างหน้าเป็น6เป็น40นะครับ โอเค นี่คือรอบคันด้านนอกนะ หน้า60รอบคัน60นะครับนี่คือด้านนอกนะครับด้านนอกเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ